ครับต่อไปก็จะเป็นทักษะในเรื่องของการถวายบังคมนะครับ ท่าเริ่มแรกนะครับก็จะนั่งในท่า เทพบุตรนะครับโดยนั่งบนส้นเท้าทั้งสองข้างครับเข่าแยกห่างออกประมาณหนึ่งช่วงไหล่ของตนเองครับมือสองข้างนี้ครับ สี่นิ้วเนี่ยชี้ติดกันแยกหัวมือออกวางตรงโคนต้นขาของตนเองนะครับเหมือนท่าคำเอวลักษณะนี้ครับ อ่านั่งในตัวตรงครับยืดอกตามองตรงนะครับลักษณะนี้ต่อไปครับยกมือทั้งสองข้างพนมมือขึ้น ก้มตัวลงนะครับมือทั้งสองข้างจีบนะครับหงายฝ่ามือขึ้น ดึงแขนออกข้างๆลำตัวนะครับวาดแขนด้านหลังหมุนข้อมือขึ้นนะครับวาดแขนมาด้านหน้า นิ้วชี้ทั้งสองและหัวมือทั้งสองประกบกันนะครับให้เป็นลักษณะในรูปเหมือนเหมือนรูปใบโพธิ์เสร็จแล้ววาดดึงมือเข้ามา ในท่าพนมมือ ลำดับต่อไปครับก้มตัวลงเหยียดแขนไปด้านหน้า เหยียดแขนให้สุดครับตามองที่ปลายนิ้วนะครับ วาดขึ้นมา ให้สุดแล้วดึงปลายนิ้วนะครับจรดกลางหน้าผากเสร็จแล้วดันขึ้น วาดมือลงพร้อมก้มตัวตามองที่ปลายนิ้ว ยืดตัวขึ้นพนมมือจบจังหวะที่หนึ่ง ครับต่อไปจังหวะที่สองครับเหยียดแขนลงด้านล่างตามองปลายนิ้ว วาดแขนขึ้นมาให้สุดครับปลายนิ้วจรดกลางหน้าผากเสร็จแล้วดันขึ้นวาดมือลง พนมมือขึ้นอีกครั้งหนึ่งจบจังหวะที่สองต่อไปจังหวะที่สามครับ ก็จะเหมือนจังหวะที่สองครับเหยียดแขนลงด้านล่าง ตามองที่ปลายนิ้ว เหยียดแขนขึ้นให้สุดแล้วดึงมือจรดกลางหน้าผากเสร็จแล้วดันขึ้น วาดมือลง พนมมือ จบในท่าถวายบังคม